สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Market Update ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของเกี่ยวกับดัชนี set index แบบ Multi Time Frame นะครับ สี่ Time Frame มาลองอัปเดตกันดูหน่อยว่า ณ ราคาปิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเมื่อวานนะ ว่าตอนนี้แต่ละ Time Frame เซตเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้มุมมองนี้เป็นมุมมองผ่านเฉพาะของ Market Stage เท่านั้นนะครับ ไม่ได้แนะนำเชียร์ซื้อขายใดๆนะครับ เราพูดกันในเชิงของ Technical นะครับ กราฟที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยจะเป็น สี่ Time Frame นะครับ ข้างหลังก็มีใส่ Watermark ให้ดูเผื่อจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ บนซ้ายเนี่ยเป็นเซตหนึ่งชั่วโมงนะครับ Time Frame หนึ่งชั่วโมง ล่างซ้ายจะเป็น set time frame เอ่อ day นะครับ ข้างบน ข้างบนขวาก็จะเป็น set time frame หนึ่ง week นะครับ แล้วก็ข้างบน เอ่อ ฝั่งขวาล่างนะครับ ก็จะเป็น set time frame month นะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆนะครับ ให้เห็นภาพรวมแล้วก็มาสังเกตพฤติกรรมกันของเซตรอบนี้นะครับ เรามาพูดกันในแง่ของตัว Index ก่อนนะครับ ข้างบนทางซ้ายเนี่ยจะเป็น set time frame หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็คือ หกสิบ นาที หนึ่งแท่งก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง ใช่ นั่นแค่นั้นเอง เอ่อ ถ้าจะสังเกตง่ายๆว่าตอนนี้อยู่ใน bull stage มาเนี่ยครับ สามสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมขยายนี้นิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดขึ้น นี่ ก็จะเป็น ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขอขยายทุกทุก time frame ขอขยายไซส์ของทุก time frame ก่อนนะครับ เพื่อความง่ายต่อการดู โอเค ข้างบนซ้าย time frame set time frame หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้อยู่ใน bull stage เนี่ยมา สามสิบเอ็ด แท่งล่าสุดแล้วนะครับ สามสิบเอ็ด แท่งล่าสุด เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ condition ตอนนี้ สามสิบเอ็ด แท่งล่าสุดนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆว่าตัวดัชนีเนี่ย เส้นสีแดงเนี่ย คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ จากข้อสังเกตเบื้องต้นเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหา ย้ำนะครับ ตั้งแต่ สิบหก สิงหา จนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีแท่งเทียนไหนเลยของ set index นะครับ ดัชนีที่ รายชั่วโมงที่ทำปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ให้เป็นข้อสังเกตถ้าในอนาคตซึ่งไม่ไม่ทราบว่าจะเมื่อไหร่นะครับ เราก็คาดการณ์ไม่ได้ ถ้ามีแท่งไหนเกิดขึ้นที่ปิดต่ำกว่า time frame หกสิบ นาทีที่ปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย เนี่ย อาจจะมองว่าพฤติกรรมของการขึ้นรอบนี้ของ set index อาจจะมีการช่วงพักฐาน หรืออาจจะจบรอบระยะสั้นนะครับ เราพูดกันในระยะสั้นนะครับ อันนี้เพราะเราคุยกันใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ทีนี้เราได้ข้อสังเกตแล้วว่า โอเค time frame หนึ่ง ชั่วโมงสำหรับคนที่มองว่าเอ๊ะมันจะเปลี่ยนเทรนเมื่อไหร่ พฤติกรรมเปลี่ยนเมื่อไหร่ ถ้าเริ่มหลุดต่ำกว่า time frame เอ่อเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวัง ถ้าณปัจจุบันมันก็จะอยู่ในใกล้เคียงกับจุดที่เป็นจุดเด้งของรอบนี้นะครับ ถ้ามองณวันนี้นะนะครับ มันก็อยู่ที่ดัชนีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุด ก็คือถ้าลงอีก สามสิบ จุดจากวันศุกร์เนี่ย มีความเป็นไปได้ที่เซ็ตอาจจะเกิดการย่อ อาจจะมีการ correction บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าถามจากกราฟตอนนี้ก็ต้องมองว่าดัชนีภาพรวมยังโอเคนะครับ เป็น bull state อ่ะ เราจบกันที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดู time frame day อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ time frame day เนี่ยจะให้สังเกต สอง จุดนะครับ สังเกต สอง จุด จุดแรกคือจุดนี้ครับ นี่ครับ ที่เบรกตรงนี้เป็น trend line ระยะสั้นนะครับ เป็น speed line รอบนี้เราคุยกันหลายครั้งแล้วในในหลาย ๆ ไลฟ์ว่า หรือแม้กระทั่งในเพจนะครับว่าจุดที่เบรกตรงนี้มันอยู่ที่ตอนที่เบรกเส้น ห้าสิบ วันนะครับ แล้วก็ดัชนีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ มันเป็นการเบรกแท่งแรกนะครับ พอเบรกขึ้นมาก็ let profit run ยาวมา แล้วก็มาเบรกอันที่ สอง ที่เป็น time เอ่อ trend line สำคัญเนี่ย ที่ high ตรงนี้ชน high ตรงนี้นะครับ แล้วก็ trend line มันบังเอิญบังเอิญมาชนตรงที่เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันพอดีนะครับ ใน time frame day ก็อยู่ที่จุดเบรกที่ สอง ก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุด ก็จะส่วนต่างห่างกันประมาณ ห้าสิบ จุดตรงนี้ แต่พอมันเป็นขาขึ้น เราก็ต้องบอกนะตอนนี้มันเป็นขาขึ้นอยู่ ส่วนต่าง ห้าสิบ จุด แต่ถ้าเรา take action หนึ่ง สอง จะส่วนไหนก็ตาม สุดท้ายถ้ามองเป็นหุ้นตัวหนึ่ง มันก็ได้กำไรอยู่ดีนะครับ ค่อนข้างสวยงามรอบนี้การขึ้นของเซตแล้วก็เซตตอนนี้อยู่ในเข้า bull stage มา สิบสอง วันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เบรกครั้งที่ หนึ่ง ตรงนี้เป็น recovery stage เบรกครั้งที่ สอง เป็น accumulation stage พอดิบพอดีตามตามทฤษฎีของ market stage นะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้าใน special stage กลับมาเป็นวันที่ ห้า นะครับ ก็ถือว่าแล้วตอนนี้ถ้าใครสังเกตนะครับ year to date ผลตอบแทน year to date ของ set index กลับมาบวกแล้ว ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year to date แต่ถ้ามอง สาม เดือนย้อนหลังไปล่าสุดเนี่ย ผลตอบแทนของ set index อยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า ดูดีทีเดียวนะครับ แล้วก็จากราคาปิดล่าสุดที่ดัชนีปิดที่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เนี่ย ก็คือแทบจะเป็นปิด new high ในรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ในรอบ หนึ่ง ปีล่าสุด ก็ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะดูทีว่า เอ๊ะ มันทุกตัวหรือเปล่านะครับ หรือว่าแค่หุ้นบางกลุ่มบางตัวที่ outperform ตลาดในช่วง สาม ผมใช้คำว่าประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ SET Index ก็ยังยัง run ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรในภาพ time frame day อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปัดมาทางซ้าย อ่ะข้างบนนะครับ ข้างบนขวานะครับ ก็คือ time frame week time frame week ตอนนี้อยู่ใน recovery state นะครับ ขยายเพื่อให้ความชัดขึ้นนะครับ นี่ recovery state นะครับ ก็รอบนี้เห็นไหมครับ ตรงที่เบรกทา เดี๋ยวผมขยายออกขยับหน่อยนะครับ เพิ่งลองฟังก์ชันนี้ดูก็สนุกดี รอบนี้เห็นไหมครับเอ่อเมื่อช่วงตอนโควิด ที่ break trend line แรงๆ แล้วดีดขึ้นไปแรงรอบใหญ่ ก็เป็น speed line ตรงนี้สั้นๆนะครับ รอบนี้ก็ใกล้เคียงกัน speed line สั้นๆ เหมือนกันของ trend line break ที่ประมาณ หนึ่งสามห้าสาม หนึ่งสามห้าห้า นะครับ ในแท่ง time frame week แล้วก็ดีดขึ้นมา และตรงนี้เนี่ยที่ที่น่าจะสังเกตว่า อาจจะเริ่มมีความสำคัญ สังเกตจุดคล้ายๆกันไหมครับ มันกำลังจะขึ้นไปแตะดัชนีที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย week นะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้าให้ผมเดาจากพฤติกรรมในอดีต ทุกครั้งที่มันมานัวเนียแถวๆเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย week เนี่ย ดัชนีจะเริ่มเจอเขาเรียกว่าแรงต้านนะครับ แรงต้านแรงรับสำคัญตรงนั้น ถ้าลงมาแตะเส้น สองร้อย week ส่วนมากก็จะมีแรงพยายามแรงสู้ถูกไหมครับ แต่ถ้าขึ้นมาแล้วพยายามจะผ่านเส้น สองร้อย week เนี่ย เรามักจะเจอแรงขาย นะครับ ก็อาจจะใกล้เคียงจุดที่ เอ่อเราอาจจะเห็นตลาดค่อนข้าง ผันผวน กว่าเดิมนะครับ แล้วที่สำคัญคือ มันบังเอิญมากว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยที่จะเปิดทำการ สี่ วันเป็นต้นไปเนี่ย อาทิตย์หน้าจะทำการ สี่ วันถูกไหมครับ วันจันทร์วันหยุด ตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปเนี่ยกลุ่มแบงก์กลุ่มธนาคารจะเริ่มประกาศงบ นะครับ ถ้าดีไม่แน่ก็อาจจะมีกลุ่มแบงก์เป็นกลุ่มที่ดันดัชนีขึ้นไปก็ได้นะครับ เราดูแบงก์นะครับ เราดูงบกลุ่มแบงก์อาจจะเป็นตัวชี้วัดบางอย่างนะครับ น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ก็ ใครมีของอยู่แล้วแล้ว let profit run มาก็อาจจะสบายใจกว่าคนที่ถือเงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพยายามหาจังหวะเข้า ตรงนี้อาจจะมองว่าเป็นจุดที่เล่นยากพอสมควร นะครับพอเราอาจจะมีการเจอเผชิญ แรง แรงขายตรงนี้ค่อนข้างสวิงรุนแรง แต่ว่าภาพรวมก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าให้ผมตีอีกตีอันนึง เนี่ยครับ คือมันเบรกมาหมดแล้วอะรอบเนี้ยนะครับ ทั้ง week เอ่อทั้งแบบ trend line ใหญ่ ทั้ง speed line มันเลยไม่แปลกที่รอบเนี้ยเซตมันขึ้นมาใช้คำว่าแทบไม่พักเลยนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างแรง ร้อยห้าสิบสองร้อย จุดจาก low ตรงนี้นะครับ แรงทีเดียวอ่ะอันนี้เราคือทำ time frame week เดี๋ยวเราไปดู time frame month เราไปดู time frame month นะครับ ให้ดูภาพใหญ่อีกทีหนึ่ง time frame month เนี่ย ตอนนี้ช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณเดือน เจ็ด กับเดือน หก เนี่ย ลงไปเป็น bull stage เออโทษทีครับ ไป distribution stage นะครับ อยู่ stage ห้า แล้วพอเดือนสิงหาที่ผ่านมา พอกลับมายืนเหนือ หนึ่งสามสามห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ ได้ เขาก็ตีกลับมาเป็น warning stage คือแทนที่จะกลับไปเป็น bear stage ถูกไหม มันดีดกลับมาเป็น warning stage คือถอยมาอีกหนึ่ง stage เพื่อที่ถ้าผ่านตรงบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุด หนึ่งพันห้าร้อย จุด เซตรอบนี้ในภาพ time frame มันมีสิทธิ์จะกลับไปเป็น bull stage อีกรอบหนึ่ง ไม่น่าเชื่อถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าดูในแง่ของอ่ะบางคนใช้หลักโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมรอบนี้ ผมให้ดู เอ็ม เอ ซี ดี นี่คือหลังจากเเดี๋ยวขอทำ เอ็ม เอ ซี ดี ทุกอันนะครับ ให้ดูพฤติกรรมย้อนหลัง อันนี้เราคุยในแง่เชิงพฤติกรรมนะครับ ยังไม่ได้ไม่ได้พูดถึงปัจจัยใหม่ที่อาจจะมากระทบทั้งการขึ้นและการลงแรงของ SET Index นะครับ เอาเท่าที่เราสามารถจำความได้ เอาแบบจำความได้ เอาล่าสุดแล้วกัน เมื่อปี เก้าสิบสอง เซ็ต เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นอีกรอบถูกไหมครับ ก็ดีดแรงจาก แปดร้อย จุดไปเท่าไหร่ครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จุดนะครับ แล้วก็เจอวิกฤตของต้มยำกุ้ง แล้วกลับมาตัดเหนือได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไป ถึงประมาณบริเวณนี้ เจ็ดร้อย แล้วก็ย่อแรงแล้วมาเจอตัวอะไรครับ subprime subprime ที่ลงมาแรง แล้วพอลงมาแรงแล้วดีดตัดกลับขึ้นมาเนี่ย subprime เนี่ยจากประมาณจุดที่ตัดขึ้นเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ จุด แล้วขึ้นพุ่งยาวไปรอบนี้จนถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุด แล้วก็ย่อ แล้วก็มีตัดอีกรอบหนึ่งที่เห็นการงัดขึ้นนะครับ ที่ต่ำศูนย์ด้วย แล้วก็ตัดสัญญาณขึ้นตรงนี้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุด แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งจนถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ จุด แล้วก็ลงมาแรง ถูกไหมครับ เราพอมาเจอทั้งสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็มาเจอโควิดด้วยนะครับ โควิดเนี่ยลงไปถึงประมาณ เก้าร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับ แต่มาตัดขึ้นจริงๆเนี่ยตรงที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุด แล้วก็เด้งจนมาถึงจุดดัชนีที่มัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วรอบนี้จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงมาเหลือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด แล้วมาตัดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาตรงดัชนีบริเวณประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับ รอบนี้คือตัดขึ้นโมเมนตัมก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมมันดูเป็นเชิงบวกอยู่นะครับ ส่วนจะไปได้ถึงไหนอันนี้พูดตรงๆนะไม่ทราบไม่ทราบ แต่โมเมนตัมตอนนี้ทั้ง สี่ time frame มันมันเลยมันสามารถพออธิบายได้ว่าทำไมในแง่เชิงอของเทคนิคในฝั่งของ Market Stage แล้วก็มีการแอบใช้ เอ็ม เอ ซี ดี มาดูโมเมนตัมบ้างใน time frame ใหญ่ขึ้น มันจึงค่อนข้างชัดว่าช่วงนี้ในแง่ของถ้าเรามองคนเล่น future แล้วกัน การที่ทยอยเหมือนถ้าเรายัง bias short อยู่หลังจากที่มันเบรกขึ้นมา ไม่ว่าจะแถวแถว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดเอ่ยมันมันมีย่อบ้างอยู่แล้วครับ แต่จังหวะดีดมันดีดสวนแรงขึ้นมาในแง่ของดัชนีนะครับ ก็ time frame มันจะเป็นประมาณนี้ ถามว่าจะไปถึงไหน ส่วนตัวผมผมยังชอบความสำคัญของ เท่าที่ผมดูพฤติกรรมแล้วเนี่ย ผมมองว่าถ้าใครเล่นสั้นหน่อยก็มาดู time frame หกสิบ ในแง่ของดัชนีนะ ไว้ดูโมเมนตัม time frame หกสิบ กับ time frame หนึ่งชั่วโมงหรือ time frame หกสิบ นาที ควบคู่กับ time frame day แต่ถ้าใคร run trend นานหน่อยก็ไปดู day กับ week นะครับ ส่วนมันเนี่ยจริงๆมันช้า มันช้ามาก มันช้ามาก แต่อาจจะไว้เอามองดูแบบภาพกว้างมากๆว่าโอเคโมเมนตัมตอนนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ เพราะสังเกตดูมันการที่มันดีดขึ้นมาแบบ สามสี่ร้อย จุด ห้าหกร้อย จุด มันไม่ใช่แบบเร็วๆอ่ะ บางทีมันใช้ระยะเวลาเป็นปี หนึ่ง ปี สอง ปีนะครับ ถ้าไปดูพฤติกรรมย้อนหลังนะครับ ระหว่างทางมันจะมีการพักตัวตลอดนะครับ ก็ถ้าดูจาก time frame ใหญ่ time frame week ตอนนี้กำลังทดสอบกำลังใกล้ทดสอบ อี เอ็ม เอ สองร้อย week time frame month กำลังใกล้ทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ month เท่ากับว่าต่อจากนี้มันกำลังจะดัชนีเนี่ยกำลังจะเผชิญจุดจุดเลี้ยวสำคัญนะครับ จุด turning point สำคัญอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณผมใช้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดเราต้องบวกลบเผื่อไปด้วยนะครับ ตัวนี้คือเซตนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วหุ้นในเซ็ตร้อยตัวไหนบ้างล่ะที่มันดันดัชนีมาขนาดนี้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมา นี่นะครับผมลองมาทำใน Stock Screener ให้ดูคร่าวๆ แต่เราจะไม่เจาะกราฟรายตัวในในนี้นะครับ Stock Screener ผมเลือกเป็น Market เป็น Set Thailand นะครับ แล้วก็เราเลือกเอา เซ็ตร้อยแล้วเราก็มาเลือกเป็น Performance แล้วเรามาดูซิว่าไอ้ Performance สาม เดือนล่าสุด เราเอา สาม เดือนล่าสุดก็พอนะครับ สาม เดือนล่าสุดย้อนหลัง ว่าตัวไหนที่อยู่ในเซ็ตร้อยที่ outperform ตลาด เบอร์หนึ่งออกมาเป็น วี จี ไอ นะครับ ให้ผลตอบแทน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับกราฟแน่นอนกราฟต้องติดโผนะครับ เพราะว่าในแง่ของเอ่อ วี จี ไอ เดี๋ยวนะ ของ วี จี ไอ เนี่ยมันจะมีที่จะประชุมผู้ถือหุ้นวันที่ สิบห้า กลุ่ม บี ที เอส วี จี ไอ Logtech Rabbit นะครับ ก็จะมีความคาดหวังเรื่องนี้กัน นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าประชุมเสร็จ ซึ่งผมคิดว่าก็คงอนุมัติผ่าน อนุมัติเสร็จแล้วจะตอบสนอง เหมือนกลุ่ม GULF ไหมที่อนุมัติแล้วก็ดีดแรง หรือจะ sell on fact อันนี้คงไม่อาจคาดเดาได้นะครับ แต่เห็นว่า วี จี ไอ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ให้ผลตอบแทนรอบ สาม เดือนล่าสุดนะ วี จี ไอ เบอร์หนึ่ง GULF เป็นเบอร์สอง GULF ทุกคนรู้ story อยู่แล้ว GULF อนุมัติควบรวมกับ InTouch เรียบร้อย แล้วก็มีการทำ ตัว tender tender offer แบบสมัครใจ หรือที่เขาเรียกว่าเป็น วี ที โอ นะครับ ในตัวของ Advance กับไทยคม เราจึงเห็น สี่ ตัวเนี้ย outperform ตลาดค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะ GULF InTouch Advance นะครับ ไทยคมเหมือนเพิ่งมานะครับ GULF ผลตอบแทน สาม เดือนย้อนหลังเนี่ย สาม เดือนล่าสุด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที แอล ไอ ที แอล ไอ ก็ประกัน ก็มามาแรงช่วง ช่วงเดือนเดือนหนึ่งเดือนครึ่งที่ผ่านมาเลยดีกว่าใช้คำนี้ให้ผลตอบแทน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ InTouch สามสิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมพูดในแง่ สาม เดือนย้อนหลังนะ แล้วเราจะพอเห็นภาพได้ว่าดัชนีที่ขึ้นแรงอ่ะมันมาจากตัวไหนกลุ่มไหนบ้างนะครับ เอ เอ วี นะครับ มาเงียบๆนะครับ ก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ประโยชน์จากน้ำมันที่ลงด้วย แล้วก็การท่องเที่ยวที่ดูดี แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเปิด route ฝั่งของจีนอะไรประมาณนั้นนะครับ พื้นฐานผมอาจจะไม่ได้ปึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่พอเอาเท่าที่ดูข่าวมาเดลต้าก็แน่นอนว่าแนวโน้ม ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วทั้งงบเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยนะครับ เดลต้านี่ใกล้ all time high แล้วนะครับสามเดือนล่าสุดขึ้นมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ บี แอล เอ ก็วิ่งมาคู่กับ ที แอล ไอ นะครับ บี แอล เอ ขึ้นมาก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เจ เอ็ม ที หลังจากที่ เอ่อ year to date ก็ยังแย่อยู่นะ แต่จาก สาม เดือนล่าสุดเนี่ยให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีก็มาเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เค ที ซี ก็ลุ้นในแง่ของ เอ่อตัวดอกเบี้ยขาลงนะครับ แล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจบลาบลาบลาแล้วก็ว่าไปนะครับ ก็ขึ้นมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Advance แน่นอนมาคู่กับ InTouch กับ Gulf นะครับ ขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนย้อนหลัง คอม เซเว่น นะครับ ก็ ถ้าในกลุ่มเนี่ยก็จะเห็น คอม เซเว่น กับ Advice นะครับ ที่ขึ้นมาแรงนะครับ คอม เซเว่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหมือนเล่น story ว่าจะกลับมาเทรดใน เซ็ต ห้าสิบ คาดการณ์ว่าอย่างนั้น นะครับ เดี๋ยวรอดูประกาศอีกที เอ็ม ที ซี อ่ะ เค ที ซี เอ็ม ที ซี เห็นไหมหมวดใกล้เคียงกัน อาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็อยู่ในจิตวิทยาในแง่ของ ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงที่คาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บ้านปูก็ได้ประโยชน์จากเอ่อ Natural Gas ที่มี rebound ขึ้นมาบ้าง แล้วก็ story ของ เอ่อ บี เค วี นะครับ ที่ไป listed ที่อเมริกานะครับ ที่ราคา สิบแปด เหรียญต่อหุ้นก็ดีดมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบมก็ใกล้เคียงกับกลุ่มเขานะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เค ที บี เป็นแบงค์ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดใน สาม เดือนล่าสุดนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมี เรื่องของเอออย่าลืมนะ ทุกตัวหลาย ๆ ตัวเนี่ยมีวายุภักษ์เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ True True ปีนี้แทบจะเป็นเบอร์หนึ่งของเซ็ตร้อยในแง่ของ year to date performance นะครับ แต่ สาม เดือนย้อนหลัง True ให้ผลตอบแทน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็มีเพิ่งไปแตะ all time high ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ใช่ไหมแต่วันศุกร์ที่ผ่านมามีย่อนิดนึงนะครับ เอ พี สาม เดือนย้อนหลังดีสุดในกลุ่มอสังหานะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในเซ็ตร้อยนะครับ AEON ก็งบประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็ not bad นะครับ แล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขที่เป็น อี เอส จี มีปันผลนะครับ วายุภักษ์อาจจะชอบนะครับ KBank ก็เป็นเบอร์ สองรองมาจาก เค ที บี ในกลุ่มเซ็ตร้อยนะครับ ซี พี เอ็น ก็เงียบๆนะขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บี เอ เห็นไหม บี เอ จริงๆ เคยขึ้นไปถึงระดับ ยี่สิบห้า ด้วยนะครับที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ สาม เดือนย้อนหลังก็ให้ผลตอบแทน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สวัสด์เนี่ยเหมือนกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ วี แอล ไอ วี แอล ก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Echo ก็มาเงียบๆ ก็คือบางตัวเนี่ยงัดมาจากข้างล่าง บางตัวก็วิ่งโซนบนต่อ Echo Plan B บี เจ ซี ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูว่าไอ้ตัวไหนล่ะที่อยู่ในเซ็ตร้อยที่ที่ underperform อ่า เรามาดู underperform บ้างปึ๊บ นี่นะครับ นี่ underperform เป็น อาร์ บี เอฟ สามเดือนย้อนหลังเป็น อาร์ บี เอฟ ให้ผลตอบแทนลบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อี เอ อี เอ จริงๆ หนึ่ง เดือน หนึ่ง เดือนล่าสุดบวกดี แต่ สาม เดือนย้อนหลังยังลบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์อยู่ เซเป้เซเป้ก็เคยเป็นหุ้นที่ผลตอบแทนดีมากช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านก่อนหน้านี้นะครับ แต่ หนึ่ง ปีล่าสุดเนี่ยไม่ดี จนกระทั่งยิ่ง สาม เดือนย้อนหลังเนี่ยยิ่งยิ่ง underperform มากนะครับลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนก็น่าจะพอรู้story กันอยู่ว่าปัจจัยใดบ้างนะครับ เค ซี อี ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะสวนทางกับ Delta นิดนึง เยอะเลยแหละ ไม่ใช่ไม่นิดนึงนะครับ เอส พี อาร์ ซี ปตท จี ซี ปตท จี ซี นี่วันศุกร์ลงแรงนะครับ ฮาน่าก็เหมือนจะเป็นลูกคู่กับ เค ซี อี นะครับ ขึ้นลงก็แทบจะพร้อมกัน Jazz Jazz ก็ลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอส ซี จี พี ลบ สิบ สผลบ สิบ นะครับสผก็อาจจะตามราคาน้ำมันโลกด้วยนะครับ ดูโฮมลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ ซี แอล ลบ เจ็ด นะครับ เอาเท่าที่เห็นคร่าวๆประมาณนี้ เราก็พอจะดูออกแล้วว่า เอ๊ะ ดัชนีที่ขึ้นเนี่ย จะให้ดูว่าแม้กระทั่งในเซ็ตร้อยเนี่ย มันไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ที่ที่ดันขึ้นมาตามดัชนี เราเลยไม่แปลกใจ อย่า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 แปลกใจว่าดัชนีขึ้นหุ้นในพอร์ตเราทุกตัวต้องขึ้น ไม่ มัน มันน่าจะหมดยุคนั้นไปแล้ว ยุคนี้ผมว่านักลงทุนกองทุนทุกคนมีวิจารณญาณที่ที่เก่งขึ้น ทุกคนเก่งขึ้นหมดเลย ทุกคนก็คงไม่ลักษณะแบบหว่านแหซื้อแล้วนะครับอ่ะถ้าเรามาดูแบบหนึ่ง หนึ่งเดือนย้อนหลังล่ะ เนี่ยก็ยังขนาดหนึ่งเดือนย้อนหลังหนึ่งเดือนย้อนหลังนะ ก็ยังมีตัวลบอยู่ในหุ้นเซ็ตร้อยก็ยังมีพอสมควรนะครับหนึ่งเดือนย้อนหลังแน่นอนมีตัวลบเยอะ ตัวบวกเยอะก็ย่อมมีนะครับ ตัวบวกเยอะก็ย่อมมี ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้เนื้อหาผมจะลองบีบแคบกระชับดู แต่จะทำหลาย ๆ คลิปขึ้นมาให้ให้รับชมนะครับ เพื่อไม่ให้ เป็นการแบบดูนานเกินจนจนเบื่อนะครับ ให้เป็นเป็นเรื่องราวไป ก็สำหรับวันนี้ตัว Market Update ผมคุยในแง่ของ Set Multi Time Frame สี่ Time Frame นะ เรามา Recap Summary กันอีกรอบ มี Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้ที่จุดที่ชัดเจนที่สุดคือ การ run ในเส้นของ อี เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงที่ตั้งแต่ทะลุมา เเมื่อประมาณวันที่ สิบเก้า สิงหาเนี่ยมันยังไม่หลุดเลยนะครับ ถ้าหลุดอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังสำหรับคนที่มองระยะสั้นหน่อยนะครับ ถ้าเป็น Time Frame Day ก็ตอนนี้ ดูจาก price pattern เอยอะไรเอยเนี่ย มันก็น่าลุ้นขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดบริเวณประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดประมาณนั้น ถ้าจากวันนี้นะครับ ยังให้ได้ย่ออีกประมาณ ยี่สิบ จุดไม่เกินนั้น ยี่สิบถึงสามสิบ จุดไม่เกินนั้น นะครับ หวังว่าจะไม่ลงเนาะ นะครับ ส่วน time frame week กับ month ชัดเจนอยู่แล้ว week เนี่ย time frame week ตอนนี้ใกล้เผชิญกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย week ซึ่งครั้งล่าสุดที่ขึ้นไปแตะก็คือ ช่วงอาทิตย์ช่วงปลายปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว พอขึ้นไปแตะแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็ลงเป็นรอบใหญ่เลย นะครับ ก็หวังว่าการขึ้นไปชน ถ้ามีเจอแรงขายก็จะยืนได้แล้วก็ไปต่อได้นะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น นะครับ ส่วน time time frame month ก็เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มันที่ยังไม่เคยผ่านได้เลยตั้งแต่เมษาปีที่แล้วอ่ะถ้าผ่านปิดผ่านได้ ถ้าเดือนนี้ปิดผ่านได้ แล้วเดือนหน้าเริ่มยืนได้อีกเดือนหนึ่งอาจจะเป็นเหมือน confirm สองแท่งอย่างเงี้ย ก็ค่อยลุ้นขึ้นไปต่อนะครับ ก็ ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ตลาดค่อนข้างผันผวน เอ่อแน่นอนกองทุนวายุภักษ์เราเห็นชัดอยู่แล้วว่า เก้า วันทำการล่าสุดซื้อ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  เช่นเดียวกันฝรั่งขายขายขาย นะครับ กลุ่มที่ดันพยุงดัชนีก็เหมือน rotate มาดันพยุงดัชนีกัน แต่ไม่ใช่ทุกตัวไม่ใช่ทุกกลุ่ม นะครับ แล้วก็เป็น ช่วงที่กำลังจะประกาศงบการเงินด้วย ยังไงก็ทำการบ้านอย่างละเอียดนะครับ ถ้าไม่ชัวร์ ก็รอให้งบออกแล้วค่อยมี การซื้อขายก็ได้นะครับสำหรับเทรดเดอร์ แต่ถ้านักลงทุนถือตัวไหนชอบตัวไหนอยู่แล้วก็ค่อยไปอ่านงบ แล้วค่อยมาพิจารณาอีกทีว่าจะเพิ่ม position หรือจะลด position ในหุ้นตัวนั้นที่คุณชอบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ